อ๋อคนจริงอย่างผมครับ คนจริงอย่างผมครับ ถ้าผมซื้อเองผมแบ่งไหมอะ
เราจะบล็อกเพื่อนไหมถ้าเราถูกปุ๊บ บล็อกเลย
แล้วพวกมึงใครเนี่ย
โอเค
อันนี้อยากหรือไม่อยาก
ไม่อยาก
ไม่อยากเล่น
อ๋อ
โอเคจะได้รู้ไว้
เออเพราะ
สวัสดีครับพวกเรา Darkest Romance จาก G-Lab ครับ และนี่คือ The Concert ชวนเล่นครับ ผมเริ่มก่อนได้ครับ
มันต้องจับก่อนใช่ไหม
ไม่
เลือกก่อนว่าจะเอา
เลือกก่อนว่าจะเอาอะไร อ่ะผม True แล้วกัน ง่ายดีปุ๊บ2ครับ ระหว่างเพลงได้ยอด stream 1,000 ล้านวิวกับถูกรางวัลที่1 10ใบเลือกอะไร โอ้ไม่ยากเลยครับ ความจริงเลือกหวยสิครับ รออะไรอ่ะ พันล้านวิวคิดเป็นตัวเลขแบบที่เป็นroyalty streaming อ่ะไม่เท่าหวย10ใบครับพูดจริงไม่เท่าหวย10ใบครับพูดจริงไม่เท่าหวย10ใบครับพูดจริง
เราเคยคิดแล้วใช่ไหมเราเคยนับ
เราคำนวณแล้วเราไปหาเลยว่าแบบสตรีมมิ่งแต่ละอันน่ะยอด1 stream อ่ะได้เท่าไหร่ เราพอมีข้อมูลอยู่บ้าง แล้วก็คิดง่ายๆรางวัลที่1 10ใบรางวัลที่1 1ใบราคาเท่าไหร่6ล้าน60ล้านแพงกว่าอยู่แล้ว โอ้โหไม่ลังเลเลยเนี้ย ฮะ อ๋อคนจริงอย่างผมครับ คนจริงอย่างผมครับ ถ้าผมซื้อเองผมแบ่งไหมอ่ะ
เราจะบล็อกเพื่อนไหมถ้าเราถูกปุ๊บ บล็อกเลย
แล้วพวกมึงใครเนี่ย
โอเค
เบอร์3ครับ ถ้าหากว่าสลับตัวกับเพื่อนหนึ่งวันสลับกับใคร <laughs> เพราะอะไร
ไม่ใช่กูแน่
เออกูไม่เอามึงวุ่นวายเหลือเกินชีวิตอ่ะ <laughs> เอากล้องแล้วกัน
กูวุ่นวายมากเลยนะชีวิตน่ะ
ไม่คือผมเป็นครู ผมต้องเลี้ยงลูกชาวบ้านครับ แต่ถ้ามีลูกตัวเองแบบมีของตัวเองอ่ะผมว่าผมไม่พร้อมตอนนี้ แต่ถ้าสลับหนึ่งวันผมได้สวมบทบาทคุณพ่อหนึ่งวัน ผมอยากลองดูว่า มันจะเหมือนกับที่ดูแล เด็กๆที่เป็นลูกคนอื่นไหม แต่ถ้าเอาเลย ผมไม่เอาตอนนี้ผมบอกเลย ไม่น่าแต่ถ้ามันสลับได้แล้วได้ไปซ้อมก่อนเนี่ย น่าสนใจ
ลองไหม
มันลองไม่ได้ไง <laughs> ไม่ก็เอาจินมาอยู่บ้านวันหนึ่งเผื่อรู้
ไม่มึงก็ไปอยู่บ้านกล้องแล้วกล้องมาอยู่บ้านมึง คิดอะไรยากซับซ้อนว่าไม่เห็นจะต้องอายเลยถ้าอยากจะร้องไห้ครับซิงเกิลใหม่
ไม่เห็นจะต้องอายเลยถ้าอยากจะเลี้ยงลูกใช่โอเคไป
ไหน
หยิบไปเลยใช่ไหมหยิบให้กูเลย
ใครก่อนพี่เต้
เบอร์อะไร
อะไรวะหนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
ถ้าให้เลือกหนึ่งเพลงของตัวเองที่ไม่อยากเล่น <laughs> จะเลือกเพลงไหนและเพราะอะไร
ไม่อยากเลยโอ้ยถ้าผมได้อันนี้ผมตอบง่ายมากเลยถ้าพี่ได้
เออว่ะ เดี๋ยวนะ โอ้โห
โอ้โหนี่แปลว่ามีหลายช้อย
มีหลายช้อยเลย
มีหลายช้อย
มันเอาจริง มันอยากเล่นเยอะนะแต่มัน ยิ่งเพลงชุดเก่าๆอ่ะ
นี่คำถามคืออยากหรือไม่อยาก
ไม่อยากเล่นอ่ะใช่ก็คือมันกูเลือกยากไงเพราะแต่มันเพลงชุดเก่าๆอ่ะอย่างOpen Your Eye อ่ะ ใช่ไหม เออ Open Your Eye ชุดเก่า
อันนี้อยากหรือไม่อยาก
ไม่อยากไม่อยาก
ไม่อยากเล่นโอเคจะได้รู้ไว้
อ๋อ
เออเพราะ
เพราะ
ตอนเล่นคอนเสิร์ตใหญ่อ่ะกูเครียดมากเลยอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
แบบมันไม่ใช่ทาง
อ่าอ่าอ๋อใช่
ถนัดอ่ะ
เออเอออ๋อ
แล้วมันเป็นแบบ ที่มันเป็นท่อนโซโล่ของบอลป่ะ
เออที่โซโล่ต่อกัน
เขาซัดไปเยอะมากอะแล้วพี่ไม่ได้สายนั้นเลยอ่ะพี่ต้องมาแบบ ฮะ
ซัดต่อ
ต้องมาแบบก็คือใส่ไปที่เป็นตัวเองเลยอ่ะแต่สุดท้ายมันไม่ใช่ทางถนัดเราจริงๆอ่ะ ใช่ครับของพี่ประมาณนี้ครับ
อยากแก้ข่าวอะว่ากูไม่คิดอะไรนะเล่นไปเถอะจริง
ทำไม เพราะจริงๆทั้งวงก็บอกงั้นบอกพี่เอาเหอะให้มันเป็นนั่นน่ะ เอาเลยเหรอได้เอาป้าไป
ห้าครับ
<laughs> ทำไม
คิดว่าเพลงไหนของวงเราเหมาะกับเอาไปทำเวอร์ชั่นลูกทุ่งเพราะอะไร เอาจริงๆ ถ้าเหมาะในมุมมองผมถ้าว่าเหมาะผมว่าเพลงล่าสุดของเราเนี่ยแหละครับไม่เห็นจะต้องอายเลยเพราะว่า ด้วย ด้วยความ เรียบง่ายของเพลงซึ่งผมใช้คำว่าเรียบง่ายคือไม่ได้หมายความว่ามันแบบ ง่ายเล่นเล่นง่ายอะไรขนาดนั้นมันไม่ได้ซับซ้อนเหมือนเพลงอื่นทั้งเรื่องเนื้อหาหรือดนตรีคือมันสามารถเอาไปทำได้แบบหลากหลายสไตล์ถ้าเอามาเป็นเวอร์ชันลูกทุ่ง ผมว่าผมเลือกเพลงเนี้ยผมว่ามันเนื้อหามันแบบ ถ้าเป็นลูกทุ่งมันก็สามารถ พูดถึงแบบเรื่องเศร้าเรื่องอะไรอย่างนี้ได้ซึ่งถ้าเพลงอื่น ของวงเราเนื้อหามันอาจจะไม่ค่อยเหมาะ ถ้าผมเลือกเพลงนี้ครับ
สงสัยแด่ สงสัยแด่
อยากลอง อ่ะลองไหมคะ
ลองไป
คนละ
ลองสักอันสักอัน
อ่ะลองทั้งอัน
ก็ได้นะ
อ่ะผมลองแดแล้วกันให้ทำอะไรเนี่ย5ครับ แดข้อ5ทำท่า Rockstar Pose ที่คิดว่าเท่ที่สุดและจดนิ่ง5วินาทีได้เลยครับ
ว่าอะไรวะเนี่ย ชอบเลย
Rockstar Pose ใช่ไหมครับโอเคครับอาจจับเวลานะ
ไปครับ
1 2
ใช่ท่านี้แหละท่านี้แหละ ใช่ท่านี้แหละท่านี้แหละ
โอเค
เฮ้ยง่ายอ่ะ ง่ายกว่าที่คิด
เอามาเล่นดิ หนึ่งครับถ่ายเซลฟี่แล้วอัพโหลดลงโทรศัพท์อยู่นู่นน่ะ
เนี่ยเอาของหนู
นี่ไงโทรศัพท์นี่เลย
อ๋อ
มา
มากูถ่ายให้
เขาบอกให้เซลฟี่เขาบอกให้เซลฟี่
อ๋อเหรอ ไม่เขาบอกเซลฟี่มึงไง
อ๋อเนี่ย เรียบร้อยได้แล้วครับ
โอเคได้หนูไปโพสต์ลง
โอเคครับ
โอเค